สวัสดีค่ะ
พวกแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันจองโต๊ะอาหารที่นี่ไว้แล้วนะคะ
จองเหรอ ที่นี่โต๊ะเต็มเลยอะ กลับไปเถอะ
นี่คุณหมายความว่าไงเนี่ย เห็นพวกเราสองคนแต่งตัวแบบนี้เหรอ พวกคุณก็เลยไม่ต้อนรับ
ใจเย็นก่อนพี่คิว แต่พวกเราจองไว้แล้วจริงๆนะคะ
ไม่ต้องสนใจละพอด เข้าไปเลย ลบ
โอ้ยพี่คิวดูนี่สิคลิปเราอะคนดูเป็นล้านแล้วนะพี่
โห จริงด้วยว่ะ วันนี้ต้องฉลองแล้ว นี่มันอะไรคุณ อาหารอยู่ไหน
คุณต้องจ่ายค่าอาหารก่อนค่ะ
ทำไมต้องจ่ายก่อนล่ะคะ ปกติเนี่ยเราต้องกินก่อนแล้วค่อยจ่ายไม่ใช่เหรอคะ
ก็เพราะว่าลูกค้าแบบพวกคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่กินแล้วไม่ยอมจ่าย
คุณไม่ต้องพูดละ ไปเรียกผู้จัดการมาพบผมเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะ
ก็พนักงานร้านคุณไงครับ จะให้พวกเราสองคนจ่ายค่าอาหารก่อน เพราะว่าเห็นพวกเราสองคนแต่งตัวแบบนี้
อ๋อ ไม่น่าจะใช่นะคะ คุณลูกค้าน่าจะเข้าใจผิด
ผมไม่เชื่อหรอกครับ ขอโทษนะครับ คุณมาทานร้านอาหารร้านนี้ คุณจ่ายเงินค่าอาหารก่อนไหมครับ
ฉันเป็นลูกค้าประจำที่นี่อะค่ะ ปกติก็ทานก่อนแล้วค่อยจ่ายนะคะ
ผมครับ
ที่ทางร้านให้คุณลูกค้าจ่ายค่าอาหารก่อนเพราะว่าคุณลูกค้าเป็นลูกค้าใหม่นะคะ
จะลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่เนี่ยก็ไม่เห็นสำคัญเลยนะคะ ฉันว่าคุณเลือกปฏิบัติเกินไปอ่ะมันไม่ถูกต้องอะค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าพูดถูก ซี ขอโทษคุณลูกค้า
แต่คุณแก้วคะ
รีบขอโทษคุณลูกค้าสิ ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
ดิฉันขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะคะ ตามฉันมา
นั่งก่อนพี่คิว
คุณแก้วคะ คุณแก้วเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าร้านเราไม่รับลูกค้าจนๆน่ะ
ใช่ ฉันพูดแบบนั้นก็จริง แต่เธอดูสองคนนั่นสิ ท่าทางอ่ะ จะไม่ยอมเราง่ายๆ แล้วฉันก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วย
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
นี่สี่ เดี๋ยวจับตาดูสองคนนั้นไว้ให้ดีนะ ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายเงินก่อนกินอ่ะ แสดงว่าจะต้องมาแอบกินแล้วก็ชิ่งหนีแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวไปทำงานต่อเถอะ
โอเคค่ะ
อ๋อ ผมไม่สั่งอาหารเพิ่มนะครับ คุณไปรับลูกค้าโต๊ะอื่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
คุณไปได้แล้วครับ ก็ผมบอกให้คุณไปไง ผมสองคนจะกินข้าว
ในเมื่อคุณได้อาหารแล้ว คุณก็ควรจ่ายเงินนะคะ
พี่คิว พอดว่าจ่ายมันจบๆไปเถอะเราจะได้กินข้าวอร่อยๆกันอ่ะ เขามายืนจ้องแบบเนี้ยพอดอึดอัดอ่ะ
อืมก็ได้ พอดกระเป๋าเงินพี่ล่ะอยู่กับพอดเปล่า
ไม่อยู่นะพี่คิว หรือว่ามันน่าจะอยู่ในเสื้อกันหนาวพี่หรือเปล่า
พอดรอพี่แป๊บหนึ่งนะ ขอโทษนะครับ ผมขอทางหน่อยครับพอดีว่าผมจะไปเอากระเป๋าเงินมาจ่ายค่าอาหารครับ
ไปเอากระเป๋าตังค์หรือว่าจะออกไปขโมยกระเป๋าตังค์คนอื่นกันแน่
นี่คุณ ที่คุณพูดแบบนี้เนี่ย เพราะคุณเห็นว่าผมเป็นคนจนใช่ไหม
ก็ใช่น่ะสิ เพราะคนแบบพวกนายเนี่ย มันไว้ใจได้ที่ไหนล่ะ
ผมเกลียดมากๆเลยนะพวกที่ชอบดูถูกคนอื่น
สลูก
ผู้จัดการ ผู้จัดการอยู่ไหน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมขอถามหน่อยครับ ทำไมผมกับน้องสาวมาทานร้านอาหารร้านนี้เนี่ยพนักงานทุกคนถึงชอบดูถูกพวกเราสองคนด้วย
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ จริงๆก็ไม่น่ามีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเลยอะค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอโอกาสให้พวกเราได้ขอโทษได้ไหมคะคุณลูกค้า
ไม่ต้องขอโทษอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวในเพจร้านอาหารของคุณ ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คุณลูกค้าคะอย่าให้เรื่องมันบานปลายขนาดนั้นเลยค่ะ เอางี้ ค่าอาหารวันนี้ ทางร้านไม่คิดเงินนะคะให้คุณลูกค้าทานฟรีเลยค่ะ
พี่คิวพอดว่ามันก็โอเคมากแล้วนะ พี่อย่าลืมสิว่าวันนี้เรามาฉลองกันสนุกสนุกนะ พอดขอร้องนะพี่นะ ได้เลยค่ะ พวกเราเนี่ยจะให้โอกาสพวกคุณอีกครั้งนะคะ แต่ว่าช่วยบอกพนักงานคุณหน่อยได้ไหมคะว่าเดี๋ยวมายืนจ้องตอนพวกเราทานอาหารนะคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ไปเถอะพี่คิว
อิ่มไหมพอด
อิ่มค่ะ
ไปกลับดีกว่า มา
เดี๋ยวก่อนสิ นี่พวกแกกินเสร็จแล้วคิดจะชิ่งเลยเหรอ
อ้าว ก็ผู้จัดการของพวกคุณเนี่ยบอกเองนี่ว่าให้พวกเราสองคนทานฟรีได้
ทานฟรีเหรอ ขอโทษนะ ที่นี่ไม่ใช่โรงทาน
นี่บิลค่าอาหาร
ผมไม่จ่ายอ่ะ เพราะว่าผู้จัดการบอกว่าให้พวกเราสองคนเนี่ยทานฟรีได้
ฉันจำได้ว่า ฉันไม่เคยพูดแบบนั้นนะ ยังไงยังไงพวกคุณก็ต้องจ่ายค่าอาหารถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่
หรือว่าพวกคุณไม่มีปัญญา กินแล้วจะชิ่งเหรอ
โอเค จ่ายก็จ่าย เท่าไหร่
2,000
เอาไป ฮอต ไลฟ์สดอยู่ปะ
พอดไลฟ์มาครึ่งชั่วโมงแล้วอะค่ะ
นี่หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า สิ่งที่พวกคุณกำลังทำกับพวกเราสองคนเนี่ย มีคนดูอยู่ประมาณ โอ้ เป็นแสนเลยนะฮะ
ว้ายตายแล้วคุณดูเป็นแสนเลยเหรอว้ายว้ายไม่ใช่นะคะทุกคนไม่ใช่นะคะนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะอันนี้มันเป็นการเข้าใจผิดกันค่ะอ๋อ เป็นการแสดงเป็นการแสดงค่ะอันนี้เอาคืนไปอ๋อพับคืนไปค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่างน้อยเงินแค่นี้เนี่ย ก็ทำได้เห็นพฤติกรรมของพวกคุณ3คนละ
แล้วก็ต่อไปเนี้ยพวกคุณไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะคะ เตรียมตัวปิดร้านแล้วก็หางานใหม่ได้เลยค่ะ
ไม่จริงนะคะจะไปปิดทำไมล่ะร้านอ่ะไม่จริงนะคะอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะทุกคน
อ๋อ ขอ mini heart หน่อยครับโอ้ ไปเรา